เอาละครับวันนี้เราก็มาเปลี่ยนแอร์บ้านแม่ยาย อ่ามันห้องมันใหญ่แหละแหละ แอร์มันก็เล็กอยู่ เราก็เลยซื้อ หมื่นเจ็ดพัน btu มา TCL หมื่นเจ็ดพัน btu อืม อันนี้คอยร้อนเป็น อาร์ สามสอง ตัวใหม่ ไปดูตอนนี้ให้ช่างทอดอยู่ โอ้โห
นี่มึงไม่กลัวยางเลยวะ
เฮ้ยดัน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 ไอ้นี้ไปดิเดี๋ยวมันเออ
จับกูสิ มึงไม่กลัวกูไปซ้อมมึงเลย
จะ มันเย็นไงท่อแอร์มันเย็น ช่างเต้ยครับผู้ชอบกินเอ้ยไม่ใช่ เอาล้มไหม ถ้าล้มดีกว่า
มีไฟ
จิ้มดูดิมีไฟไหมเอานิ้วจิ้มดูดิ
อืมก็ออกมา
ใครกันไปใครจะช้าใครจะช้าเดี๋ยวน็อตให้
ไม่มีละ
อืมอย่าเล่นนะไฟนะ
ต้องโทรให้ทดลองไฟนี่ก่อน ตัวบนมีเขาต่อตรงนี้ปะ
เอ่อมีครับ
อืมถึงจบ
จิงโจ้เฉยๆนะไม่ใช่งู
อืมไม่ได้เป็นแต่โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยน้ำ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  เล่นน้ำเล่นน้ำ คุณเต้ยรับ อันนี้แอร์ที่ลืมมานะครับ ก็ไม่ได้เสีย แต่อยากเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวล้างทำความสะอาด ตามนี้ แอร์ใหม่
จริง ลงรอยหยักเข้าไป แล้วเขาไปยิงเลย
ยัดใช้ไฟ
ข้าวข้าว ขึ้นลงไปแล้วก็ ซื้อต่อ
แล้วก็ท่อ
เอาพอนำทิ้งด้วย
ทั้งหมด
ขึ้นไปอีกอันได้ปะ นี่พอนำทิ้งนี่
ทั้งหมดเลยท่อท่อท่อ
เออแล้วก็
ท่อทิ้งแล้วก็ท่อนั้นด้วย
เอาพอนี้ด้วย
แล้ว
ลงขึ้นนี่
ตั้งแล้วชาติอะไรก็ได้ ที่ไหนไม่เห็น เอาละ
เฮ้ย
เต้ยดึงสายไฟดึงท่อหน่อยเต้ย
ดึงดึงดึงสายไฟดึงท่อหน่อย ไม่ใช่แล้วสายไฟสีดำสีขาวด้วย เอาไอ้ไอ้
เอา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 สายไฟกับท่อให้มันอยู่ห่างๆให้มันอยู่เป็นชุดเดียวกันนะเต้ย อันนี้อีกห้องหนึ่งซัมซุง รื้อแล้วดูรู เต้ยบอกว่าอะไร ร้อนเป็นเรื่องธรรมดา แต่ผมว่าเต้ยน่าจะไม่ธรรมดาเนี่ยร้อนเนี่ย
ทางไม่ร้อนไม่รู้ว่ามันก็ร้อนแหละ ทำลงได้
ระวัง ระวังมันทิ่มมันนะ
สองสามหก
ทำไมมันเอียงอะพี่ <laughs> ถูกแล้วไง
ตามแรงดึงดูดของโลก
แรงนิดนึง <laughs>
นี่ ก็ นี่ จบแล้ว
อันนี้ตัวแรกติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลองเช็คอุณหภูมิดูยี่สิบสองก็ถือว่าเย็น ก็ต้องเย็นแหละครับ ต้องยี่สิบสอง อ่าโหมดซ้ายขวา ถ่ายจนจะเสร็จแล้ว
วันนี้เป็นครั้งแรกที่ติดไอ้ห้องตัวแต่ว่า ไม่ถ่าย
ไม่ช้า
ไม่ช้าแล้วก็
ล้างไหมล้างล้างแอร์ไหม
ไม่เร็ว
หรือไม่ล้างแล้ว ถ้าไม่ล้างเดี๋ยววันอาทิตย์ผมมาล้างเองเพราะไม่ใหญ่ นะ อันนี้เรียบร้อยครับแอร์เปลี่ยนจากมิตซูบิชิ เป็นธรรมดา โรตารี่เปลี่ยนเป็น TCL หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน btu มันหมื่นหกกว่า Inverter นะครับ อาร์ สามสิบสอง ระบบการติดตั้งนะครับ อันนี้ที่ขมวดไปว่าตอนแรกจะเดินสายดินให้ครับแต่ว่าหาไม่เจอ ตอกไม่เข้า นี่ปูนมันหนามากเลยนะครับ ลองเจาะแล้ว แล้วก็ตอกไม่ลงปูนมันหนามากครับ แล้วก็เดินท่อใหม่ โอ เคเรียบร้อย อุดซิลิโคนเรียบร้อยครับ นี่เครื่องหนึ่งนะครับ ครับติดตั้งแอร์ใหม่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ TCL สองหมื่นสองพัน btu นะครับ รีโมทน่ารักมาก เรียบร้อย